สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำเมนูง่ายๆ คลายร้อนทำง่ายมากด้วย จะเรียกว่ามันคือไอศครีมกล้วยหอมเคลือบช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นำกล้วยสุกมาค่ะ ป้าใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยอื่นก็ทำได้แต่ป้าว่ากล้วยหอมอร่อยที่สุด เมนูนี้เมื่อก่อนมีขายในร้านไอศครีมร้านดังนะคะ เดี๋ยวนี้รู้สึกน่าจะไม่ได้ขายแล้วมั้ง ตัดแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็เสียบไม้ไอศครีมลงไป อยากทำกี่อันก็จัดไปนะคะ เมนูนี้ทำแล้วเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นานเลยล่ะจ้า หลังจากนั้นนำกล้วยที่ได้แช่ช่องฟรีซข้ามคืนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวเคลือบกล้วยหอมกันนะคะ หนึ่งสูตรจะใช้เคลือบกล้วยได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น หนึ่ง ชิ้นป้าหมายถึงกล้วยหอมครึ่งลูกนะจ๊ะ นำเนยสดรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบมา สอง ช้อนหรือ สามสิบ กรัม นำไปละลายด้วยไมโครเวฟหรือตั้งกระทะตั้งไฟก็ได้ อ่ะป้าคะใช้น้ำมันพืชได้ไหม เดี๋ยวมีทำให้ดูช่วงท้ายนะจ๊ะ จากนั้นเติมผงโกโก้ลงไป ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนกลาง เนยละลายที่เอามาใช้งานเนี่ย ตั้งทิ้งไว้ให้มันแบบพออุ่นๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเย็นสนิท หรือจะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่อยใช้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ จากนั้นเติมนมข้นหวานลงไป หนึ่ง ช้อนหรือ ยี่สิบ กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ป้าขาใช้ผงไมโลโอวัลตินแทนผงโกโก้ได้ไหม ป้าลองแล้วนะคะ รู้สึกว่าไมโลโอวัลตินมันจะจับตัวกันเป็นก้อนๆ เคลือบไม่เรียบไม่สวยค่ะ เนยสดรสจืดหรือรสเค็มอันไหนอร่อยกว่า ส่วนตัวป้าป้าชอบให้มันมีรสเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ ป้าก็เลยคิดว่าใช้เนยสดรสเค็มจะอร่อยกว่า ป้าคะมาการีนใช้ได้ไหมคะ ยังไม่เคยลองแต่คิดว่าก็น่าจะได้ เราสามารถเพิ่มความอร่อยด้วยถั่วลิสงอบค่ะ ไม่มีไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะจ๊ะ ถั่วอบเองก็ได้ไม่ต้องซื้อแบบป้าก็ได้ค่ะ หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนำกล้วยที่เราแช่แข็งไว้มาค่ะ จัดการจุ่มลงไปในส่วนผสมของผงโกโก้ที่เราเตรียมไว้ อยากจะให้เคลือบง่ายหน่อยก็เตรียมสักสองสูตรสามสูตรก็ได้ค่ะ เมื่อเคลือบแล้วถ้าต้องการโรยถั่วหรือโรยน้ำตาลสีๆเนี่ยรีบโรยไวๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวที่เคลือบมันจะแข็งค่ะ แข็งไวมากเลยนะ อยากเคลือบกล้วยหลายชิ้นคูณสูตรเอาเลยนะคะ อย่างในถ้วยนี้ป้าทำสองสูตรครึ่ง สองสูตรครึ่งคืออะไร ก็คือเอาวัตถุดิบทุกอย่างคูณด้วย สองจุดห้า ค่ะ อยากทำมากกว่านี้ก็คูณเพิ่มได้ตามต้องการเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคลือบมาแป๊บเดียวเห็นไหมคะ ตัวช็อกเขาเริ่มที่จะแข็งตัวแล้วนะคะ จะโรยอะไรรีบๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอแข็งแล้วมันจะโรยไม่ติดแล้วนะจ๊ะ ถ้าเคลือบรอบแรกมาแล้วไม่สวยหรือว่าต้องการเคลือบให้หนาหน่อยก็หลังจากรอบแรกแห้งแล้วนะคะ สามารถจุ่มเคลือบซ้ำได้จ้า จุ่มเสร็จแล้วกินเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปเก็บแช่ในช่องฟรีซ เก็บไว้กินวันหลังก็ได้ค่ะ เก็บได้นานเลยแหละ เคยลองเก็บประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ นานกว่านี้ไม่เคย เพราะว่าหมดก่อนค่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่าใช้น้ำมันพืชแทนเนยได้หรือเปล่า ทำให้ดูนิดเดียวนะคะ ใช้อัตราส่วนของน้ำมันพืชเท่ากับเนยเลยค่ะ หลังจากนำกล้วยชุบลงไปแล้วผลก็คือเคลือบได้นะคะ แข็งตัวได้เหมือนกัน แต่ว่ารสชาติแตกต่างจากเนยมากๆเลยค่ะ เนยสดอร่อยกว่าเยอะ การใช้น้ำมันพืชนี่หลังจากเคลือบแล้ว เขาจะแข็งตัวช้ากว่าการใช้เนยนิดนึงค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เมนูนี้อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นเนยสดนะคะ ชอบเค็มหน่อยก็ใช้รสเค็ม ไม่ชอบเค็มก็ใช้รสจืด น้ำมันพืชใช้ได้แต่ว่าความอร่อยสู้ไม่ได้ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ กล้วยและไม้ป้าตีไปสามบาทราคากล้วยนี่ขีดเส้นใต้สามร้อยทีนะคะว่ามันไม่เท่ากัน คิดและคำนวณใหม่เองอีกทีด้วยนะคะ อย่างวันนี้จริงๆป้าได้กล้วยมาถูกมากๆเลยนะ หวีหนึ่งสามสิบบาทมีสิบสี่ลูกแน่ แล้วลูกใหญ่ด้วยแต่บางช่วงบางแหล่งกล้วยก็แพงมากๆ หรือบางคนปลูกเองได้ก็จะถูกกว่านี้นะคะ ป้าคิดสามบาทนี่ก็ไม่ได้อิงราคาที่ป้าซื้อจริงนะคะ ก็ตีกลางๆไว้ก่อนเผื่อคนอื่นด้วยเผื่อได้กล้วยมาแพงกว่าป้า ผงโกโก้หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ค่ะ ป้าใช้ผงโกโก้ของ Rich แน่นอนว่าผงโกโก้ยี่ห้ออื่นใช้ได้ไม่มีปัญหา เนยสดป้าใช้ของ Home Fresh หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้มีขายตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ แต่ว่ายี่ห้ออื่นใช้ได้ไม่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าค่ะ ถ้าซื้อเนยราคาเดียวกับป้าค่าเนยจะอยู่ที่ห้าบาทสิบสตางค์ นมข้นหวานป้าซื้อแบบถุงนะคะ สองกิโลแปดสิบเจ็ดบาท ใช้ไป ศูนย์จุดแปดเจ็ด บาท อันนี้คือป้าคิดราคาของตัวเคลือบหนึ่งสูตร เคลือบกล้วยได้แค่หนึ่งชิ้นหรือครึ่งลูกไปเลยนะคะ เพราะจริงๆหนึ่งสูตรเนี่ยจะเคลือบกล้วยได้ครึ่งลูกแล้วก็เหลือเศษนิดหน่อยค่ะ ขึ้นกับขนาดกล้วยขึ้นกับความหนาบางของตัวเคลือบด้วย รวมต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตร กล้วยเคลือบช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น สิบบาทสี่สตางค์ ยังไม่รวมท็อปปิ้งที่โรยนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำตาลสีหรือว่าถั่วต่างๆ ใครเคลือบสองชั้นคิดและคำนวณเพิ่มเข้าไปเองเลยนะคะ ใครเคลือบค่อนข้างหนาสูตรหนึ่งไม่พอเคลือบครึ่งชิ้นเลยป้าทำเพิ่มนะจ๊ะแล้วก็บวกต้นทุนเข้าไปเอง หรือว่าใครเคลือบแล้วแบบว่าโอ้โหป้าสูตรหนึ่งหนูเคลือบได้ตั้งสองชิ้น อันนี้ก็คำนวณใหม่เองอีกทีนะคะ คือทุกอย่างต้องดูหน้างานไม่ได้แปลว่าที่ป้าบอกมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ แต่ละคนตวงไม่เท่ากันเคลือบหนาบางไม่เท่ากันขนาดชิ้นกล้วยไม่เท่ากันค่ะ และแน่นอนต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ